โอ้
จัดไปวัยรุ่น
มนต์แคนแก่นคูณ กับบทเพลงริมฝั่งหนองหาน อ่ะฟังไงฟังไงนะพอ
ฟ้างามยามแลงในทุ่งหนองหาน
อายนั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้าไปสิเลย พระธาตุเชิงชุมถามข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอใจเข้มคือเกอแท่บ่น้องสาว ฝนโปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตาไหล ในใจของอายเป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวคราว น้ำหลากหนองหานฝูงปลา ชวนกันมาลอยลงลำเปล่าดังใจผู้สาวที่ไปหวังหวัง อาย
บ่แม่นผ้าแดง
บ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า ให้คนลืมข่าวคิดฮอดตามหลัง ย่านผู้เขียวใบหม่อน ไปลงคำวอนของคนมีตังย่านเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคนงาม
เจ้าสีนางนวลของ
อายขันบ่ลืมไหลหักและถ้อยคำ อยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหาน
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มนต์แคนแก่นคูณมากนะครับที่มาในงานของ
แก่นคุณของแท้ แก่นขานมันของ
อู พี่สมนึกการช่างบางพระนะครับ ผมขอบคุณพี่มนต์แคนมากนะครับวันนี้ครับ
เออก็ขอให้มีความสุขหลายๆม่วนๆไปน้ำกันเนาะหมู่พวกเขาหมู่พวกเขา
กันไม่แพงกันไม่
มือก็จะเดินทางไปเขาคอแล้วไปทำบุญให้อ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตาแม่ยายแล้ว ก็ขอให้ช่างใหญ่มีความสุขหลายๆเดินทางปลอดภัยได้ครับเด้อกับเจ๊น้องเด้อ
สวัสดีครับ
อ่า อ่ะ นี่ไอ้สจมื้อนี้โอกาสพิเศษ เรามา
ไปรุ่นตู้ตาย
ครับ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  อืมขอให้มีความสุขหลายๆสุขสุขคนหมู่เฮาอ่ะในช่วงเทศกาล
ต้มย
ก็คือช่วง ปีใหม่เนาะ ปีหกแปดกำลังสิผ่านพ้นไปในอีกประมาณยี่สิบหกมื้อข้างหน้ามื้อนี้ก็มื้อสี่ธันวาคมแล้ว อีกประมาณ ยี่สิบหกมื้อ
เจ้าสีนางนวลของอายหากบ่ลืมไร ถ้อยค คำลืมทุ่ง หนองหาน
ขอให้มีความสุขหลายๆสุขสุขคน พวกเขาสุขสุขคนเนาะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะ ดีใจดีใจดีใจอ่ะ
แต่ก่อนเลยเพชรพินทองนะ
โอ้ อืม
โอ้ยอาจารย์นพดลนะเออ สีในที่สุด
เออ
สีที่ว่าดีที่สุดคือสีอะไรในก็บอกสีขาวสีแดงสี
เออ
แล้วมีคนหนึ่งเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมโตโน่
เออเออสีเหยเออ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
สุขภาพดีและไม่หมองคล้ำจากแสงแดด
สีนี่ก็มันก็ทากันมาเขา